ชื่ออะไรนะ
วิรัตวงเวียนนายวิรัตวงเวียน
เป็นอะไรอยู่ตอนนี้ ทำอะไรอยู่
ปัจจุบันก็ทำงานข้าราชการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
ทำงาน อืม ก่อนที่จะมาเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์เนี่ย เป็นผู้ว่าที่ไหนมาบ้าง
ปทุมธานี
ฮะ
ปทุมธานี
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 ที่ไหนอีก กี่จังหวัดเนี่ย ลองเล่าให้ฟังนิ
มันมีอยู่นะ
อืม
เออนะนะ
กี่จังหวัดละ
บุรีรัมย์เป็นมาแล้วนครราชสีมาก็เป็นมาแล้วสมุทรปราการ บอกดึงงบให้เขา
อืม
ประชากรเยอะกว่าเขาสมุทรปราการ
สมุทรปราการโรงงานเยอะ
ให้ดึงงบ
มีงบ อ๋อ งบเยอะกว่าเขาเลย โอ้ยทำไมรู้ล่ะ
ให้ ผมเป็นคนไป เอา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 มาให้
เอาเงินลงมาให้จังหวัดสมุทรปราการเยอะกว่าเขาเลย แล้วทำไมไม่เอาลงมาบุรีรัมย์เยอะๆล่ะ
ปีปีนี้ ปีนี้บุรีรัมย์ได้ห้าล้าน
อืม
ห้าพันล้านล้าน
อืม
ล้านบาท ล้านสองครั้งนะ
ห้าพันบุรีรัมย์ได้เท่าไหร่นะ
ห้าล้านล้านล้านบาท ใช่ไหม
งบตัวนี้ให้บุรีรัมย์ทำอะไร
ไม่รู้จะต้องทำอะไร
อืม แก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างห้าล้านล้านบาท
<laughs> ไม่รู้แต่ไปตาม
เนาะ อ๋อ
สุรินทร์ก็มีอยู่ในหนังสือตัวนั้น
อ่า แล้วทีนี้ เอ่อ ได้ข่าวว่าแต่งเพลงเพราะด้วย ใช่ไหม
มหาลัย
อืม จบที่ไหนนะฮะ
มหาลัย
อะไรอะไร
จบมหาลัยมาลอง
<laughs> มหาลัย ราชภัฏ ใช่ไหม
อ่า
อ่า วุฒิปริญญาตรี
มหาลัยมหาลอง
มหาลัยมหาหลอกอ่า เอา ทีนี้เราจะทำอะไรมั่ง เอา หลังจากนี้
ทำนาทำไร่ช่วยเหลือ แก้ปัญหาเวลาแล้งเห็นน้ำให้ ชาวบ้านเขา
อืม
น้ำมันไม่มีน้ำบ่อน้ำบ่อเล็กกินทั้งหมู่บ้าน
ครับ มันจะพอนี่บอร์ดเล็ก
ยัง ใช้ไม่โคขุดให้กิน
ๆ อืม ใช้งบตัวไหน
เขาไปขุดที่ดินที่นั่นก็เลย จ้างแมคโครมาขุดให้
ครับ อืม อืม อ่ะ นี่
เข็นน้ำ
ดูชื่อนี้ ผู้ว่าบุรีรัมย์